และตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว นี่ขำอีกแล้วนี่ครับตอนนี้เราก็อยู่กับฟลามิงโก้นะครับผม
ใช่ค่ะทุกคน
ที่นี่เป็นสวนสัตว์เปิดนะครับวันนี้เราก็จะมาเที่ยวเราจะมาดูสวนสัตว์กันใช่ไหมโฟกัส
ใช่ค่ะทุกคนแล้วนี่นะคะ
วันนี้โฟกัสอยากเจอตัวอะไรอ๋อ ก็อยากเจอตัวอะไรครับวันนี้
วันนี้นะคะที่โฟกัสอยากเจอเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันอยากเจอทุกตัวเลย
ฟิล์มอยากเจอมากๆเลยที่สุดนะครับในชีวิตสักครั้งหนึ่งก็คือทีเล็กนะครับทุกคน
ทีเล็กนะครับทุกคน
เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับว่าเราจะเจอทีเล็กหรือเปล่านะครับผมพร้อมไหมโฟกัสเดี๋ยวไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างงั้นเราไปกันเลย
งั้นเราไปดูกันเลย
ครับนี่ทุกคนเคยเห็นสมเด็จไหมผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะ
ใช่ค่ะ สมเสร็จ
มันเป็นหมีแพนด้า
สัตว์ที่รักกันดีค่ะทุกคนอยู่ด้วยกันได้กวางอยู่ทุกที่เลยค่ะเห็นแล้ว
ได้รถแล้วใช่ไหมครับ
ครับไปแล้วก็ได้รถแล้วนะครับทุกคน
ไปเอารถกัน
ตอนนี้เราก็ได้รถมาแล้วครับทุกคนนี่เราจะได้ไปแบบว่านั่งชิลๆก็ดู
ใช่ค่ะ
กับน้องสัตว์สุดน่ารักของเราในวันนี้เดี๋ยวดูนะว่ามีตัวอะไรบ้างเราจะเจอตัวอะไรบ้างใช่ไหมโฟกัส
ใช่ค่ะทุกคนถ้าเขา
ใครนั่งไหนบ้างครับเนี่ย
มานั่งนี่
โฟกัสนั่งนี่นะคะแล้วใช่
ใช่
นี่ข้างหลังมีใคร
ข้างหลังนี้นะคะนี่ก็จะมีแม่พี่มิวนะคะแล้วก็พี่การ พี่โจมพร้อมตามไปพร้อมค่ะเดี๋ยวพี่การจะขับนะคะโอเค
อ๋อ
ใช่
ไปส่วนคันโฟกัสนะคะก็จะมีพ่อกับพี่ตา
พี่ต่ายขับ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่า
โอเค ไป
ส่วนพี่มดเดินไปค่ะอุ้ยเราเล่นค่ะหยอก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 
ครับ
ไม่รักเธอนะแค่หยอกหยอกคิดถึงเธอนะฉันหยอกหยอก
นั้นเราไปกันเล
โอเคฮัลโหล test ไมค์
ย
test 3 2 1ครับ
ไปนะคะ ได้ยินไหมคะฮัลโหลค่ะโอเค
ตอนนี้เราก็ได้ทำการ test ไมโครโฟนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ไกลกันแต่เราก็จะได้ยินกันอยู่ดีนะครับผมเฮ้ยพี่ต่ายขับซิ่งมาก
ตอนนี้นะคะแล้วก็กำลังขับไปแล้ว พี่ตาเขาอะไร เฮ้ยกรีดทำไม
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการหยุดรถของเราก่อนเพราะเราจะมาแวะกันมาที่นี่ครับเราจะมาดูอะไรครับโฟกัส
เรานะคะจะมาดูพาเหรดแพนกวินค่ะ
นี่ ข้างหลังเรา ใช่ซึ่งมันเริ่มบ่าย 2นะครับซึ่งตอนนี้เวลามันก็ใกล้มากนะครับผมนั้นเราก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะอีกประมาณ12
ไหน ใช่ค่ะ
นาทีโอเคงั้นเราจะไปดูข้างในก่อนนะครับมีเพนกวินอยู่ด้วยอ่ะตามมาครับ
ได้
นี่ น้อง
อุ้ย
นี่มันเดินไงครับเดินไงมันเดินไง ใช่ไหมนี่นะครับน่ารักมากซึ่งมันจะมีขบวนพาเหรดนะเริ่มบ่าย
อุ้ยมีว่ายน้ำด้วย
2อันนี้เราก็รอไปก่อนนะเราน่าจะเห็นเขามา เดินใกล้ๆเราหรือเปล่า
อุ้ยพี่
เฮ้ยนี่ โอ้ย นี่ก็เป็นปลาที่เราจะเอาไปให้น้องกับเพนกวินนะครับ
ให้หัวตรงหัวปลาก่อน
พรมสีแดงแล้วเดินขึ้นมาเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวพรมสีแดงแล้วเดินเข้ามาหาผมเลยครับ
อย่าตามเขา โอเคครับ
ก็เดินหน้าป้อนได้เลยครับ
นี่ให้เลย
ใส่แก้วเอาปลาใส่แก้วได้เลยนะครับ
ไป กินมาแล้วครับกินทั้งตัวจริงๆทุกคน
ก็นำไปป้อนที่บ้านก่อนนะไม่ใช่นะครับเอามาให้เพนกวินกิน
ดูเดี๋ยวป้อนให้ตัวนี้
อุ้ย
มาได้มาได้
ตัวนี้
โอ้ย
โอ้โหกินแรงนะเนี่ย
นี่นะครับเราดูตัวนี้
โอ้ย
เดี๋ยว
อ้ำโอ้โหโอ้โหโอเคอ่ะ
ท่านใดที่อยากจะป้อนอาหาร
หมดแล้วโอ้โหหมดแล้ว
ขอบคุณน้องๆด้วย
บ๊ายบาย เมื่อกี้เราไปดูแพนกวินมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกนะที่เราได้แบบว่าใกล้ชิดกับแพนกวินนะครับรู้สึกตื่นเต้นมาก
ก็คือมีควันเออใช่
เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นแพนกวินนะนี่ไงทีเล็กทุกคนเจอทีเล็กแล้วเย้
นี่ไงทีเล็ก ทีเล็ก
ไม่คิดว่าจะมี ตอนนี้เราก็ซื้ออาหารให้ยีราฟนะครับอันนี้เราแวะมาให้อาหารยีราฟกันนะครับทุกคนนี่
ใช่
คำละ30 บาทไป
โอมากาเสะ
เราจะไปเสิร์ฟแบบโอมากาเสะกัน Let's go สวัสดีครับกับผมฟิล์มจากเชฟญี่ปุ่นครับผมจะมาเสิร์ฟใบโอมากาเสะครับ
กินอีกเปล่า
โอ้พี่มีใครของกินของพี่ฟิล์มไหมเนี่ย มาแล้วมาแล้วคุณลูกค้ามาหนึ่งคนแล้ว
เราเขากินแต่ใบนะครับทุกคน
คุณลูกค้าครับ
คุณลูกค้าครับอันนึงครับขยำข้าวปั้นกันครับ ลูกค้าครับกินแค่ไปครับอย่ากินผม เมื่อกี้เขาเกือบดึงผมไปแล้วครับทุกคน ช่วยผมด้วย นี่ครับเชิญคุณลูกค้ากินครับนี่คือซื้อมาคำละ30 บาทเพื่อคุณเลยนะครับ
โอ้ย
แสบบอ
ดึงโฟกัสไว้ ดึงโฟกัสไว้
ดึงโฟกัสดูท่าน้อง ไหวไหม
แรงครับรู้สึกแรงดึงขนาดไหนครับเนี่ย โอ้แรงไหมแรงไหม
มีใครมาไหม
ดึงแรงไหมเนี่ยโฟกัส
แรงมาก
โอ้เขากินอันนู้นอยู่อันใหญ่ ทุกคนครับบ่าย 2:30ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2:30เช่นกันครับตอนนี้จะมีช้างว่ายน้ำเดี๋ยวไปดูช้างว่ายน้ำกันดีกว่าไปวิ่งไปมาครับเริ่มแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เราจะมองเป็นมุมมองด้านบนนะครับของช้างนี่โอ้ยไกลมากไกลมาก
ในขณะนี้มีชื่อว่าพังขนายจิ๋มนะคะเป็นช้างเพศเมียอายุ 29 ปีค่ะ
โอ
กำลังว่ายน้ำดำน้ำมุดน้ำให้กับนักท่องเที่ยวได้รับชมนะคะ
้ ไกลมากนะตอนนี้เขาถ่ายรูปกันอยู่แล้วพอเราดูตรงนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะลงไปข้างล่างกันต่อนะครับผมเป็นมุมมองที่
สำหรับนักท่องเที่ยวในขณะนี้บัตรคิวของเรารับได้บริเวณด้านหน้าอาคารนะคะบริเวณด้านหลังอาคารไม่มีบัตรคิวแจกนะคะ
เขาเรียกว่าดู ช้างอยู่ใต้น้ำอ่ะนั่นแหละประมาณนั้น ตรงนี้ใกล้มากทุกคน ทุกคนครับ หลังจากที่เราเคยไปขี่ช้างนะเราก็มาดูช้างดำน้ำว่ายน้ำดูปะการัง
น่ารักมากพี่พิมลองเปิดแมสดิ
นี่มีช้างนะเอ้ยฮะอะไรนะ
เปิดแมสดิ
ทำไม
ดม
อ๋ออันนี้มีกลิ่นอืดช้างอุ้ย อันนั้นช้างมีเขานะครับอันนั้น
เฮ้ย ใช่เหรอ
มีช้างมีเขานั่นมีช้างอ๋อครับอันเป็น
บัฟฟาโล
ควาย โอเคมาเมื่อกี้เราก็ให้อาหารยีราฟไปใช่ไหมเราให้อาหารช้างต่อ นี่ การกิน อ่ะ กินไหมให้เยอะๆแล้วกัน ไปเอาไปเอาไปโอ้โหดึงแรงมากนี่เราจะได้คำใหญ่เลยครับแบบ ยิ่งใหญ่อลังการอ่ะเดี๋ยวเราเขากินก่อนนะครับผม กินไหมกินไหม โอ้ให้หมดแล้วทุกคน โฟกัส โอเค